เอาถนนเส้นนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง
ปูแล้ว
เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ถนนเส้น กุดเล่า บ้านหนองนกเขียน เพิ่นลอกถนนเฮ็ดใหม่ เจริญรุ่งเรืองแล้วบัดนี้ อำเภอหนองเรือ อันนี้ห้วยน้ำเงินห้วยน้ำเงินที่อยู่บ้านหนองเขียน ดูนะ เพิ่นเฮ็ดถนนดีขนาด หักเล็บหักผม ก็สวย อันนี้ทางเลี้ยวเข้าบ้าน หนองนกเขียน พากลางบ้านหนองนกเขียน เข้ามาเบิ่งบ้านพ่อใหญ่ตู่ บ้านพ่อใหญ่อยู่บ้านหนองนกเขียนนี่ บ้านพ่อปู่แม่ย่า บ้านพ่อปู่นี่ในกลางบ้านนี่ ใจหูอยู่ตัวบ่ไปหาเราติ
บ่
บ้านพ่อปู่แม่ย่าว่างั้นแม่ย่าหูอยู่ แล้วนั่งอยู่ผู้เดียวเลยบ่ได้แวะหาเรา นี่นะโอ้เพิ่นเฮ็ดถนนลอกถนนฮอดพี่แหม สายมันนี่ต่อจากบ้านหนองนกเขียนไป ก็สิเป็นบ้านหนองเขื่อน ช้าง โอ้ทางเฮาเลี้ยวลงได้บ่นี่ มียางมะตอยลัดเจ้าเลยเจ้ามาทางผิดแล้ว ก็ยางมะตอยอ่ะ
เลี้ยวลงนี่สิเลี้ยวใส่ดอก ไปยังไงถ้าบ่เลี้ยว เจ้า บ่ทันได้ให้รถเลี้ยวเขาเจ้าโยนไม้ไว้ให้ทาง มันสิไปเข้าใส่เข้าบ้านดงกระสร้างพุ่นติ
ไม่บ่กล้าดอกแต่ว่ายางมะตอยมันสิติดรถเจ้า
ก็จังว่าบ่เข้าไปเข้าบ้านดงกระสร้าง
เออรถเพิ่นตัวนี้
เออเพิ่นบอกให้แซง
เออ
เข้าบ้านดงกระสร้างพุ่นแหละ
เพิ่นแลดยางใหม่ก็สิได้ไปเข้าทางบ้านหนองเขียนสร้าง แลดยางมะตอย
เขาปล่อยเขาปล่อยมันไง
สวนนาตาพงนี่ก็ เฮ็ดถนนอยู่ไงช่วงนี้ มีแต่ฝุ่น เดี๋ยวอีกสักพักพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิมา เฮ็ดถนนเฮ็ดหยังแล้วพู้นล่ะจ้าเพิ่นจั่งสิมา เฮ็ด ไงมากเลยไงง่องเลย ไงง่องเลยค่ะถนนหนทางไงง่องเลย อันนี้มียางมะตอยไหมเนี่ย
มีแหงแล้ว
เออ ไงง่องไงง่องเลย ข้างหน้าก็มียางมะตอย แห้งไป
มันหลอกคนนี้
อ๋อ อ๋อนี่ค่ะ สิ้นสุดโครงการแล้วจ้าเพื่อนๆแวะเข้านาก่อนนะจ้ามานา